มาดูกันดีกว่า สิบ อันดับผู้ใช้ฮาคิในเรื่องวันพีซที่สุดแข็งแกร่งในเรื่องเลยจะมีใครกันบ้างไปรับชมกันเลยครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้ง และก็สวัสดีแฟนคลับวันพีซทั้งหลายเลยสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะนำเสนอนะครับก็คือเหล่าบุคคลนะครับที่ใช้ฮาคิได้แข็งแกร่งในเรื่องวันพีซเราจะรวมทุกฮาคิเลยนะ หลังจากที่มีการเปิดเผยเลยครับว่าฮาคินั้นนะครับเป็นอะไรที่มัน the best สุดๆและในเรื่องวันพีซอ่าวันนี้เราก็เลยมารวบรวมนะครับโดยจะมีเกณฑ์การตัดสินนะเพราะว่าเราจะเน้นเรื่องฮาคิเพียวๆเลย ไม่ได้แบบว่ามาเอาพลังผลปีศาจมาข้องเกี่ยวนะครับและจะเลือกบุคคลนะครับที่มีการเปิดเผยนะครับหรือว่ามีการบอกพลังชัดเจนนะว่าเออคนคนเนี้ยมีพลังนะครับเรื่องฮาคิเรื่องอะไรแข็งแกร่งในเรื่อง เพราะว่ามันจะมีหลายตัวละครนะครับที่ยังไม่ได้เปิดเผยอย่างชัดเจนก็ไม่ใส่มานะครับอ่ะเดี๋ยวดูการจัดอันดับนี้ไปเดี๋ยวก็รู้เอง และแน่นอนนะครับมันก็เป็นการจัดอันดับของช่องนะมันก็อาจจะไม่ตรงใจใครบางคนไม่เป็นไรนะครับดูเสร็จแล้วคุณก็ลองจัดอันดับของคุณได้เลย แต่ก็ดูคลิปนี้ก่อนนะมาเทียบกันนะครับโอเค เพื่อไม่เสียเวลากด Subscribe และกดกระดิ่ง และไปรับชมความสนุกความมันของคลิปนี้กันต่อเลย เริ่มต้นที่อันดับที่ สิบสำหรับคาตาคุริ เชื่อว่าส่วนใหญ่หลายคนนั้นนะครับเมื่อพูดถึงนะครับผู้ใช้ฮาคิแกร่งๆในเรื่องวันพีชนั้น ก็มักจะไปนึกถึงนะครับผู้ใช้ฮาคิเกราะฮาคิราชันนะครับไม่ค่อยจะนึกถึงผู้ใช้ฮาคิสังเกตสักเท่าไหร่ แต่ถ้าใครนั้นนะครับที่เป็นผู้ใช้ฮาคิสังเกตนะครับระดับ top เบอร์ตองเลยเนี่ยก็คงจะหนีไม่พ้นสำหรับคาตาคุริ ผู้ที่สามารถใช้ฮาคิสังเกตในการมองเห็นอนาคตได้ เรียกได้ว่าเปิดโลกของลูฟี่เลยนะครับจึงทำให้คาตาคุรินั้นนะครับถึงแม้ว่าฮาคิเกราะกับฮาคิราชัน อาจจะไม่ใช่ฮาคินะครับที่มันโดดเด่นมากสักเท่าไหร่สำหรับเขาแต่นะครับฮาคิสังเกตของเขาที่สามารถมองเห็นอนาคตได้นั้นนะครับเป็นอะไรที่มันสุดยอดมากๆ จึงทำให้เขานั้นสามารถควบรวมเนาะการใช้นะครับพลังผลปีศาจที่ตื่นขึ้นของตนเองนะครับกับฮาคิสังเกตได้อย่างดีเลย จึงทำให้เขาก็เลยเป็นคนหนึ่งที่แข็งแกร่งระดับ top top ในเรื่องวันพีซนะครับแต่แน่นอนคลิปนี้เราเน้นเรื่องฮาคิเพียวๆ จึงขอจัดเขาไว้ที่อันดับที่ สิบ ก่อนละกันเนาะเพราะว่าฮาคิด้านอื่นนะอาจจะยังไม่เด่นสักเท่าไหร่ คือคาตาคุรินั้นเป็นคนหนึ่งนะครับที่ควบรวมและการการใช้ฮาคิสังเกต และก็พลังผลปีศาจได้ดีนะครับจึงทำให้แข็งแกร่งเหมือนที่พวกเราเห็นเลย มาต่อที่อันดับที่ เก้า นักดาบจอมหลงทางอย่างโซโล อีกหนึ่งตัวละครเทพทรูนะครับที่อัปเกรดมาอย่างรัวๆเลยในศึกโอนิงาชิมะครั้งนี้ โดยทางด้านของโซโลนั้นนะครับก่อนหน้านี้พวกเราก็รู้เพียงแค่ว่าก็มีเพียงแค่ฮาคิเกาะกับฮาคิสังเกตเท่านั้น ซึ่งก็ยังไม่ได้ระดับ top top สักเท่าไหร่นะครับแต่ปรากฏว่าหลังจากที่ได้นะครับประลองฝีมือกับไคโดไปแล้วทีนึงนะครับสามารถสร้างบาดแผลกับไคโดได้และนะครับฮาคิราชันของเขานั้นก็ตื่นขึ้น และได้ต่อสู้กับคิงอีกครั้งหนึ่งนะครับจึงทำให้โซโลนั้นฮาคิเกราะนั้นก็แข็งแกร่งระดับ top top ของเรื่องไปแล้ว อีกทั้งยังฮาคิสังเกตนะครับที่แข็งแกร่ง top ขึ้นไปอีก จึงทำให้ถ้าพูดถึงนะครับเรื่องการใช้ฮาคิในเรื่องวันพีซนั้นโซโลก็ต้องเป็นระดับ top top อยู่แล้ว ด้วยความที่ว่าไม่ได้พึ่งพิงนะครับพลังผลปีศาจสักเท่าไหร่ ส่วนใหญ่จะพึ่งเนี่ยก็คือเกี่ยวกับวิชาเพลงดาบของตนเองแล้วหนึ่งนะครับและก็ทางด้านของฮาคิของตนเองนะครับหลักๆที่มันเด่นเลยเนี่ยตอนนี้คือฮาคิเกาะกับฮาคิราชัน จึงทำให้โซโลนั้นนะครับผมก็เลยขอจัดเอาไว้ที่อันดับที่ เก้าละกันหลังจากที่สามารถนะครับคว่ำคิงไปได้ มือขวาของจักรพรรดินะครับดีกรีมันก็เลยจะดีกว่าคาตาคุริขึ้นมาอีกมาต่อที่อันดับที่แปดนะครับก็สามพลเอกนะครับในสงครามมารินฟอร์ดอย่างอาคาอินุอาโอคิยิแล้วก็คิซารุซึ่งแน่นอนนะครับสามคนนี้เนี่ยก็คือในสงครามมารินฟอร์ดเนี่ยก็เป็นสามพลเรือเอกใช่ไหมซึ่งจุดเด่นๆหลักๆที่พวกเรานั้นมักจะมุ่งเน้นไปที่สามคนนี้คือการที่พี่แกทั้งสามคนใช้พลังผลปีศาจสายโรเกียทั้งหมดเลยมันเลยจะมีจุดเด่นนะครับให้พวกเราได้เห็นตรงเรื่องพลังผลปีศาจมากที่สุดนะครับแต่เอาจริงๆแล้วเรื่องฮาคิของทั้งสามคนนี้ถือว่าไม่ธรรมดาเลยไม่ว่ากับการนะครับที่คิซารุนั้นนะครับก็คือเคยปะทะกับทางด้านของซิลเวอร์เรรี่ไปแล้วถึงแม้ว่าจะเป็นซิลเวอร์เรรี่เวอร์ชันที่ drop ลงไปนะครับแต่มันต้องแกร่งอยู่แล้วหรือนะครับทางด้านของอาคาอินุที่ปะทะนะครับกับหนวดขาวมาแล้วนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นหนวดขาวเวอร์ชันป่วยนะครับแต่พลังความสามารถของหนวดขาวนั้นมันก็ยังแข็งแกร่งอยู่ไงอ่ะซึ่งแน่นอนนะครับทั้งสามคนนี้เนี่ยที่สู้กันในมหาสงครามมารีนฟอร์ดนะครับไม่ว่าจะเป็นอาโอคิยิหรือใครก็แล้วแต่เลยเนี่ยพวกเขานั้นนะครับแสดงให้เห็นถึงพลังความสามารถนะครับเรื่องฮาคิของเขานั้นที่อยู่ในระดับที่ไม่ธรรมดานะครับคือเอาง่ายๆนะครับทั้งสามคนนี้นะครับก็มีการโชว์ให้เห็นว่าสามารถใช้ฮาคิเกราะขั้นสูงได้ด้วยนะครับอันนี้แหละเป็นส่วนหนึ่งที่มาพิจารณาแหละครับว่าด้วยความสามารถถึงแม้ว่ายังไม่ได้มีการเปิดเผยเรื่องการมีฮาคิราชันแต่อย่าลืมแล้วกันนะครับว่าถ้ามีฮาคิเกราะแกร่งๆนะครับฮาคิสังเกตดีๆนะครับเท่านี้จริงๆก็เพียงพอแล้วนะครับที่จะสามารถนะครับมาอยู่ที่อันดับที่แปดได้นะครับด้วยดีกรีและการการเป็นพลเรือเอกนะครับความสามารถนั้นมันจะเหนือไปกว่ามือขวาของจักรพรรดิขึ้นไปอีกด้วยฮาคิที่มีอะไรต่างๆนั้นนะครับบอกเลยว่าไม่ธรรมดาแน่นอนสำหรับกลุ่มนี้มาต่อที่อันดับที่เจ็ดสำหรับโคสกิโอเด้งสุดยอดซามูไรของประเทศวาโนะนะครับที่ฝีมือครั้งหนึ่งนั้นนะครับเหนือไปกว่าไคโดอีกแต่ก็แน่นอนนะครับถ้าแบบว่าเราไปเทียบตอนนั้นไคโดก็คงจะฝีมือยังไม่ได้ระดับจักรพรรดินะครับจนถึงทุกวันนี้แต่นะครับโอเด้งในช่วงเวลานั้นนะครับเป็นคนหนึ่งที่แข็งแกร่งมากๆนะครับหลักๆของเขาเลยเนี่ยนอกจากวิชาเพลงดาบนะครับซามูไรของวาโนะแล้วเขานั้นนะครับเป็นคนที่มีฮาคิเกราะแข็งแกร่งมากๆและก็ฮาคิราชันนะครับที่ควบรวมกับฮาคิเกราะได้มานะครับก็หลังจากที่ไปแบบว่าผจญภัยมากับโรเจอร์กับหนวดขาวความสามารถต่างๆนั้นก็อัปเกรดขึ้นมาเยอะเลยนะครับถ้าหากเขานั้นไม่เสียสมาธินะครับในการต่อสู้กับไคโดผมว่าก็คงจะไม่แพ้ไคโดหรอกจึงทำให้นะครับถ้าพูดถึงภาพรวมเรื่องฮาคินะครับของทางด้านของโอเด้งนั้นนะครับก็อยู่ระดับ top ๆในเรื่องจึงควรค่ากับการที่อยู่อันดับที่เจ็ดและก็มาต่อที่อันดับที่หกนะครับสำหรับลูฟี่นะครับแน่นอนนะครับหลายคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยลูฟี่อันดับที่หกเลยเหรอปัจจุบันนี่เก่งจะตายต่อสู้กับไคโดได้อย่างดีเลยแต่เราก็ต้องอย่าลืมแล้วกันนะครับว่าถึงแม้ว่าลูฟี่นั้นจะใช้ฮาคิได้ทั้งหมดสามรูปแบบนะครับแล้วก็ขั้นสูงได้ด้วยนะแต่นะครับทุกสิ่งทุกอย่างนั้นก็พึ่งได้มานะครับมันแกร่งก็จริงนะแต่ยังไม่ได้แบบว่าใช้ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือยังไม่ชินพลังมากพอหรือปัจจุบันนี้ที่ลูฟี่นั้นสามารถต่อกรกับไคโดได้ดีเราก็ต้องยอมรับด้วยมันเป็นเพราะว่าพลังผลปีศาจของลูฟี่ที่ตื่นขึ้นจึงทำให้นะครับถ้าแบบว่าเรานับเรื่องฮาคิเพียวๆแล้วลูฟี่ก็เหมาะสมและกันในการที่อยู่อันดับที่หกมาจะดูต่ำนะครับกว่าจักรพรรดิคนอื่นนะครับแต่นะครับเราก็ต้องให้เครดิตจักรพรรดิคนอื่นด้วยอย่างที่ผมพูดไป เขาก็มีฝีมือกันมาฮาคินะครับมีกันมาอย่างยาวนานเอาง่ายๆลูฟี่นั้นต่อยไคโดตั้งหลายครั้งนะครับยังล้มไคโดไม่ได้เลยอันนี้น่าจะเป็นเครื่องยืนยันได้แล้วว่าฮาคิของลูฟี่นั้นยังไม่ได้แข็งแกร่งนะครับระดับแบบว่าเหนือไปกว่าจักรพรรดิเพียงแค่ว่าปัจจุบันนี้มันมีแบบว่าเรื่องพลังผลปีศาจมารวมด้วยไงมันก็เลยดูโหดมากยิ่งขึ้นเท่านั้นเองมาต่อที่อันดับที่ห้านะครับสำหรับบิ๊กมัมนะครับจริงๆเนี่ยถ้าแบบว่าไม่มีศึกโอนิงาชิมะครั้งนี้ผมใช้อันดับบิ๊กมัมนั้นนะครับเทียบเท่ากับอันดับที่สี่นะครับแต่เนื่องด้วยว่าศึกครั้งนี้นะครับบิ๊กมัมเนี่ยก็เสียราคาไปเยอะเลยแต่ถึงแม้จะเสียราคาเยอะขนาดนั้นนะครับถ้านับตามฟอร์มตามฝีมือแล้วเรื่องฮาคิของบิ๊กมัมนั้นนะครับก็ยังโดดเด่นอยู่เหมือนเดิมนะครับเพียงแค่ว่าอาจจะติดประมาทไปหน่อยเห็นได้ชัดเลยแหละครับว่าบิ๊กมัมนั้นนอกจากมีพลังผลปีศาจที่เด่นแล้วเรื่องฮาคิของเจ๊แกนั้นก็ไม่ธรรมดาเพราะสามารถใช้ฮาคิเกราะนะครับผสมกับฮาคิราชันได้แบบโคตรจะรุนแรงเลยและด้วยดีกรีและการการที่เป็นจักรพรรดิมาก่อนนะครับด้วยประสบการณ์พลังนะครับเกี่ยวกับฮาคิของเธอนั้นก็ควรนะครับจะเหนือกว่าลูฟี่ขึ้นมานะครับด้วยความสามารถและหวังว่าในอนาคตนั้นบิ๊กมัมจะสามารถโชว์ฟอร์มได้ดีกว่านี้นะครับจะได้ไม่เกิดเป็นข้อครหาและกันสำหรับหลายคนว่าเฮ้ยบิ๊กมัมเนี่ยสรุปแล้วยังไงเจ๊แกนั้นนะครับจะโดนแกงแบบนี้ตลอดไปเลยหรือเปล่าแล้วก็มาต่อที่อันดับที่สี่สำหรับไคโดนะครับก็อย่างที่ผมพูดไปนะครับว่าจริงๆแล้วผมเกือบจะให้นะครับบิ๊กมัมกับไคโดเท่ากันแล้วถ้าไม่เกิดศึกการต่อสู้ครั้งนี้นะครับสำหรับไคโดนั้นเป็นคนหนึ่งที่แข็งแกร่งอยู่แล้วพวกเรารู้กันดีสามารถใช้ฮาคิได้ทุกรูปแบบนะครับและเราจะเห็นว่าการโจมตีของไคโดในหลายๆ ครั้งก็จะเน้นนะครับในการใช้ฮาคิซึ่งเขานั้นนะครับสามารถใช้กระบองนั้นฟาดนะครับคนหลับมาแล้วนักต่อนักนะครับความสามารถด้านการโจมตีฮาคินี่แข็งแกร่งมากๆผสมกับฮาคิเกราะฮาคิราชันนะครับหรือฮาคิสังเกตก็ยังสามารถมองเห็นอนาคตได้ด้วยเช่นกันนะครับความสามารถครบครันหลากหลายและแข็งแกร่งมากๆเลยเกี่ยวกับเรื่องฮาคินะครับอันนี้ขนาดเราไม่นับรวมนะครับเกี่ยวกับเรื่องการใช้พลังผลปีศาจของพี่แกด้วยแต่ถือว่าแข็งแกร่งมากๆเลยนะครับแค่มีฮาคิก็ถือว่าโหดแล้วล่ะสำหรับทางด้านไคโดและก็มาต่อที่อันดับที่สามนะครับสำหรับแชงคูดนะครับอ่าหลายคนจะสงสัยว่าทำไมให้แชงอันดับที่สามล่ะในเมื่อยังไม่ได้เห็นฟอร์มของแชงแบบจัดเต็มเลยโอเคแชงนั้นเรายังไม่ได้เห็นฟอร์มของเขาแบบจัดเต็มแต่อย่าลืมละกันว่าแชงนั้นนะครับมันก็มีดีกรีมาเยอะหนึ่งเลยไม่ได้ใช้พลังผลปีศาจจึงทำให้เด่นๆของเขานั้นก็ต้องเป็นฮาคิอยู่แล้วนะครับและแชงนั้นก็คือเป็นคนหนึ่งที่ใช้ฮาคิได้ทั้งหมดสามรูปแบบและแข็งแกร่งด้วยและยังเคยนะครับหยุดการบุกนะครับหรือว่าหยุดทางด้านของไคโดนั้นจะไปตลบหลังทางด้านของหนวดขาวนะครับซึ่งไอเนี่ยมันก็ประกอบรวมได้อยู่แล้วแหละว่าเรื่องฮาคิของแชงนั้นต้องไม่ธรรมดาจึงทำให้นะครับมันก็ควรจะให้ค่าแชงนะครับในฐานะจักรพรรดิในปัจจุบันนี้เนี่ยที่น่าจะมีฮาคิแข็งแกร่งที่สุดในเรื่องวันพีซนะครับย้ำนะในปัจจุบันนี้ก็เลยขอใส่ไว้นะครับที่ตัวของแชงนะครับที่อันดับที่สามก่อนเลยละกันนะครับซึ่งอนาคตนั้นนะครับเราจะได้เห็นนะครับพลังของแชงที่มากกว่านี้ก็เป็นไปได้เผลอๆอันดับนั้นอาจจะขึ้นไปนะครับอันดับที่หนึ่งเลยก็ได้แต่ก็ต้องรอดูกันอีกทีนะครับเอาเป็นว่าพลังล่าสุดที่เราเห็นและการเกี่ยวกับแชงก็ควรจะอยู่ในอันดับนี้มาต่อที่อันดับที่สองสำหรับซิลเวอร์เรรี่นะครับอ่าหลายคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยซิลเวอร์เรรี่อันดับนี้เลยเหรอก็อย่างที่ผมพูดไปนะครับเราจะเอานะครับช่วงที่ peak ที่สุดนะครับของตัวละครนั้นๆซึ่งซิลเวอร์เรรี่นะครับในช่วงที่ peak ของเขาเลยเนี่ยก็ช่วงที่กลุ่มโจรสลัดโรเจอร์นั้นนะครับก็คือยิ่งใหญ่ใช่ไหม ตอนนั้นเขาพีคมากๆเลยซึ่งถ้าหากเรรี่นั้นนะครับยังเป็นโจรสลัดต่อเชื่อว่าก็สามารถขึ้นในจักรพรรดิได้อย่างแน่นอนซึ่งอาจจะไม่ถึงระดับหนวดขาวนะครับอาจจะลงมานิดนึงนะครับแต่ถ้าเทียบนะครับกับฝีมือจักรพรรดิที่มันพีคๆในยุคปัจจุบันนี้เชื่อว่าซิลเวอร์เรรี่นั้นนะครับอยู่ระดับที่เหนือนะครับแล้วก็ไม่ธรรมดาแน่ๆนะครับด้วยความที่ว่าเป็นอาจารย์ด้วยแหละสอนฮาคิแชงมาใช้ฮาคิได้สามรูปแบบนะครับแล้วก็ชำนาญคล่องสุดๆเลยนะครับและอย่าลืมแล้วกันว่าขณะปัจจุบันนี้แก่มากๆเลยนะครับกินแต่เหล้านะครับไปเที่ยวนะครับใช้ชีวิตเสเพขนาดนั้นนะครับแต่ยังสามารถนะครับต่อสู้นะครับกับคนระดับพลเรือเอกของกองทัพเรือได้ขนาดนั้น ถือว่านะครับเก่งมากๆเลยนะปกติเนี่ยล้างฝีมือไป ยี่สิบ ปีนะครับมันควรจะ drop มากกว่านี้เยอะมากๆเลยแปลว่านะครับซิลเวอร์เรรี่นั้นนะครับในช่วง peak ๆ top ๆนั้นไม่ธรรมดาเลยนะครับหรือมันจะมีเหตุการณ์ที่ซิลเวอร์เรรี่บอกกับโรเจอร์แหละครับว่าเขานั้นจัดการโอเด้งเองเลยหรือเปล่านะครับแต่โรเจอร์บอกว่าเดี๋ยวจะจัดการเองอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ยืนยันได้เลยแหละครับว่าเรรี่นั้นอยู่ในระดับนะครับที่ชนะนะครับหรือเหนือกว่าโอเด้งแน่ๆเพียงแค่ว่าเรายังไม่ได้เห็นฝีมือแบบจัดเต็มนะครับก็เลยขอใส่ไว้ที่อันดับที่สองนะครับด้วยดีกรีมือขวาของโรเจอร์ละกันก็เลยขอถดลงมาหน่อยนะครับอยู่ที่อันดับที่สองและก็มาที่อันดับที่หนึ่งนะครับโดยจะมีสามคนด้วยกันนะครับก็คือหนวดขาวโรเจอร์แล้วก็ปู่กราฟของเรานั่นเองซึ่งแน่นอนในช่วง peak ของทั้งสามคนนี้นะครับเป็นช่วงเวลาที่มันแข็งแกร่งมากๆซึ่งทั้งสามคนนี้นะครับฝีมือสูสีกันมากเลยไม่ว่าจะเป็นโรเจอร์นะครับที่ฝีมือนะครับระดับที่มันสูสีกับหนวดขาวมากๆหรือแม้กระทั่งนะครับโรเจอร์นั้นนะครับกับกราฟเนี่ยกราฟนั้นไล่ล่าหนวดขาวมาโดยตลอดเลยนะครับคือทั้งสามคนฝีมือค่อนข้างสูสีกันและมีจุดเด่นนะครับเรื่องฮาคิกันทั้งหมดเลยนะครับแต่มีหนวดขาวที่อาจจะเพิ่มมาเรื่องพลังผลปีศาจแต่ถ้าพูดถึงเรื่องฮาคินั้นนะครับก็ไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะสำหรับหนวดขาวนะครับไม่อย่างนั้นก็คงไม่สามารถนะครับต่อสู้ได้สูสีกับโรเจอร์ขนาดนี้นะครับก็เลยใส่เอาไว้และการสามคนเนี่ยผมเชื่อว่าก็คงไม่มีใครเถียงหรอกว่าทำไมอยู่ที่อันดับที่หนึ่งนะครับเพราะว่าในเรื่องก็ปูมาสเทพเหลือเกินเรื่องความสามารถความแข็งแกร่งนะครับการใช้ฮาคิของพวกเขาทั้งสามคนที่อยู่ในระดับ top นะครับเรียกได้ว่าตำนานเลยล่ะในเรื่องวันพีชก็ทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นเหล่านะครับผู้ใช้ฮาคิในเรื่องวันพีชที่แข็งแกร่งที่สุด สิบ อันดับนะครับโดยจะอันดับโดยช่องของเรานะช่อง OverReview ซึ่งก็แน่นอนนะครับจริงๆเนี่ยมันก็ไม่ได้มีการจัดอันดับนะครับแบบชัดเจนอะไรนะครับแต่ในเรื่องเนี่ยมันก็มีการบอกมาบ้างแหละเราก็พยายามไล่เรียงกัน ซึ่งมันก็มีอีกหลายตัวละครนะครับที่อาจจะแทรกเข้ามาได้แต่ผมไม่ใส่มาเป็นเพราะว่ามันเป็นแบบว่าบางตัวละครนะอาจจะพึ่งพลังผลปีศาจมากนะครับแล้วก็จริงๆฮาคิไม่ได้เด่นขนาดนั้น หรือบางตัวละครก็ไม่ได้มีบทโดดเด่นนะครับหรือว่ามีบทนี่แหละแต่ว่าไม่ได้มีการบอกว่าใช้ฮาคิประมาณเท่าไหนฮาคิแกร่งอย่างไร ก็เลยไม่ได้ใส่มานะครับอ่ะอย่างง่ายๆเลยนะครับอย่างทางด้านของเซงโงคุอย่างเงี้ยเป็นระดับจอมพลเรือใช่ไหมแต่ว่าเราก็ไม่รู้นะครับว่าเซงโงคุนั้นฮาคิแกร่งระดับไหนผมก็เลยตัดสินใจยังไม่ใส่มาก่อนละกัน หรือตัวละครมากมายนะครับอย่างยามาโตะนั้นที่สามารถต่อสู้กับไคโดได้อย่างดี ผมก็ไม่ใส่มานะเพราะว่าอะไรจริงๆแล้วยามาโตะนั้นยังใช้ฮาคิเกราะขั้นสูงยังไม่ได้เลยนะครับในการปลดกุญแจ เพียงแค่ว่ามันจะมีเรื่องพลังผลปีศาจนะครับที่ทำให้เธอนั้นแข็งแกร่งก็เลยอยู่อันดับ top ๆของเรื่องได้ อันเนี้ยมันก็เป็นปัจจัยและกันในการเลือกนะครับซึ่งผมนั้นก็พยายามคละคละมานะครับให้ทุกคนได้รับชมนะครับว่าเออถ้าเน้นเรื่องฮาคิอย่างเดียวนั้น ใครนะครับแข็งแกร่งระดับ top ๆในเรื่องนะครับก็สามารถใส่ความคิดเห็นนะครับหรืออะไรแยกมาได้เลยจริงๆมันยังมีอีกหลายตัวละครนะที่สามารถใส่มาได้มีฮอกอะไรก็ได้นะครับแต่อย่างที่ผมบอกไปเราไม่ได้เห็นฝีมือของพี่แกแบบว่าเออฮาคิประมาณไหน ก็เลยคิดว่าตัดไปเอาที่มันเห็นแบบเด่นๆ และการเรื่องความสามารถหรือมีการบอกนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาข้างล่างนี้ได้เลย และสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนกดติดตามช่องทางนั้นสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ